สวัสดีครับตอนนี้เรามาจากไหนกันครับนี่ครับ
เทศบาลโนนสูง
เทศบาลโนนสูงวันนี้มาทำอะไรนอกนี่
พ่น
หมอกควัน
คนบอกควร
กันยุงลายครับ
กันยุงลายเนาะ
ครับผม
เทศบาลโนนสูงท่านนายก ให้มาช่วยเหลือขอบคุณนะครับตอนนี้ก็เทศบาลโนนสูงนายกหรือว่าของสาธารณสุข
สาธารณสุขสาธารณสุขเทศบาลโนนสูงเลย
อ๋อครับ นี่จะพ่นในห้องได้ไหมห้องเรียนได้ไหม
ครับทุกชั้นครับทุกห้องครับ
ทุกชั้นเลย
เดี๋ยวเขาจะเปิดให้
จะเปิดให้ เปิดทุกห้องเลยครับเอาเลยครับขอบคุณหลายๆด้วยครับท่านนายกและก็ทีมงานครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณทางเทศบาลตำบลโนนสูงครับก็มา ดูแลช่วยเหลือคายุงก็เรียก คนหมอคา คาตัวยุงตัวเต็มวัยใช่ไหม โอเคครับที่โนนสูงที่นี่ครับ นี่เป็นไงบ้างครับท่านวันนี้ผู้ช่วยฝ่ายบริการดูแลเนาะ
ครับ ครับ
ให้พ่นทุกจุดไหมยังไง
ก็ในห้องถ้าห้องไหนล็อก เออเราก็ไม่พ่นครับ
ข้ามไป ส่วนมากเอาทั่วๆไปก็ทั่วไปโอเคครับขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้ก็พ่นทั่วหมดเลย เปิดอยู่ครับห้องไหนที่เขาล็อกเขาก็ไปพ่นห้องไหนเปิดได้ก็พ่นเลยครับ คือบางห้องที่เป็นพวกผ้ามงผ้าม่านเขากลัวไอ้ ใช่ อันนี้เขาไปเกาะเขาก็จะปิดเอาไว้
ครับก็ขอบคุณก็